พี่ชี้ พี่ป้า พี่มอน พี่โฮม พี่อะไรอะไร พี่เค้กพี่นมพี่ชงพี่ผ้า พี่ผ้าแล้วก็พี่น้ำพี่ลม พี่บอล พี่มุ้ง เสือดาบ พี่เล็บ พี่มัวพี่แขน พี่ยาว แล้วก็พี่เสื้อ แล้วพี่แล้วพี่ยาว แล้วก็เขียนใจ ใส่หนึ่งค่ะ อาณาเอาทุกวันนะคะ
ก็ไปเกิดใหม่ เป็นพืชวัฒนธรรมไทยจีน
พี่อะไรอ่ะ
หมีแพนด้าลูก
นะมันทำอะไรกันนะพ่อ
ต่อสู้กัน
บริเวณเชียงใหม่เนี่ยนะโอ้โห
พ่อ อืม